สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรบอกถึงกรณีที่ได้ทวิตข้อความลง Twitter ว่าเดินกลับแค่เสียหน้าแต่เดินหน้าจะเสียทุกสิ่งว่าเป็นความรู้สึกที่สะท้อนออกมาจากประชาชนและเราก็สะท้อนกลับไปเท่านั้น ส่วนต้องการที่จะให้พรรคเพื่อไทยกลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่นายวิโรจน์บอกว่าไม่ใช่กลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลแต่กลับมาอยู่กับฝ่ายประชาชนมากกว่าฝ่ายที่เราต้องอยู่คือฝ่ายเดียวกันกับประชาชนส่วนที่สสพรรคก้าวไกลหลายคนออกพูดทำนองเดียวกันกับตนว่าให้จับมือกันอีกครั้งเรียกว่าเป็นทางออกที่เราจะสามารถปกป้องเสียงของประชาชนได้เป็นโอกาสเดียวที่เราจะฟื้นฟูอุดมการณ์ของประชาธิปไตยซึ่งเรายืนยันว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดเป็นของประชาชนอย่าคิดว่าใครมาจับมือกับใครตนคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องเคารพเสียงของประชาชนและปกป้องเสียงของประชาชนที่ไปเลือกตั้ง ทั้งนี้ยังเป็นความเห็นส่วนบุคคลยังไม่มีการพูดคุยภายในพรรค นายวิโรจน์บอกว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองทุกคนทราบดีว่าฝ่ายอำนาจนิยมหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยมแต่จุดแข็งคือเขารวมตัวกันเหนียวแน่นและใช้ยุทธวิธีเดิมๆคือแบ่งแยกและปกครองสำหรับฝ่ายประชาธิปไตยต้องลืมความรู้สึกในลักษณะปัจเจกบ้างนี่เป็นเรื่องขององค์กรรัฐธรรมนูญที่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน ถ้าเรามีอุดมการณ์ที่ใกล้เคียงกันก็ต้องใจกว้างไม่คิดเล็กคิดน้อยมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญแตกเมื่อไหร่จบเลย ส่วนมองว่าในขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังพอมีเวลากลับมาจับมือกับพรรคก้าวไกลนายวิโรจน์บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่จะเดินหน้าและถอยหลังเราเพียงแต่มองจากภายนอกและประวัติศาสตร์การเมืองว่าฝ่ายประชาธิปไตยถูกกระทำและถูกหลอกจากฝ่ายอำนาจเก่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าและฝ่ายอำนาจเก่าไม่เคยแตกแถวแม้จะแยกกันตีแต่สุดท้ายก็กลับมารวมกัน ส่วนตอนนี้นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยก็ถูกตั้งข้อกังขาแบบเดียวกับที่พรรคก้าวไกลโดนนายวิโรจน์บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจและขอให้กำลังใจนายเศรษฐาสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเคยคาดการณ์มาก่อนเหมือนกรณีพรรคก้าวไกลโดนเรื่องม.112 ว่าเป็นแค่ข้ออ้าง พอเห็นท่าทีที่ยืดหยุ่นก็บอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นก้าวไกลก็ไม่เอาเลยคราวนี้ก็เช่นเดียวกันแรกๆบอกว่าไม่มีปัญหาหลังๆก็ค่อยๆงอกปัญหาออกมาเรื่อยเมื่อเห็นแล้วว่าฝ่ายนั้นอำมหิตขนาดไหนเราจึงบอกว่าอย่าไปยอมให้มันหลอกเลย ส่วนหากเปลี่ยนเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนายวิโรจน์บอกว่าเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยแต่เชื่อเถอะว่าต่อให้เปลี่ยนเป็นใครอีกฝ่ายก็หาเรื่องอยู่ดีเหมือนของที่ไม่ซื้ออยู่แล้วจะเปลี่ยนเป็นชิ้นไหนก็ติอีกสุดท้ายคือใจไม่เอาอยู่แล้วเขาเตรียมของเขาไว้ในกระเป๋าอย่าให้เขาหลอกดีที่สุดตนพูดด้วยความหวังดี ส่วนอีกฝั่งกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนจากฝั่งตัวเองขึ้นมาเป็นนายกนายวิโรจน์บอกว่าแน่นอนส่วนจะมีเงื่อนไขอะไรหรือไม่หากพรรคเพื่อไทยกลับมานายวิโรจน์บอกว่าคงต้องมาคุยกันว่าเราจะกลับมาร่วมมือต่อสู้อย่างไรว่าทำไมฝั่ง312เสียงถึงดูยากเย็นเพราะไม่ได้สู้แค่กับฝั่ง188เสียงแต่สู้กับ424เสียงคือสวรวมกับขั้วอำนาจเดิม เชื่อจริงๆหรือว่าสวแต่ละคนเป็นอิสระต้องมีคนกดปุ่มดังนั้นคุณต้องไปคุยกับเจ้าของปุ่มแล้วคุณจะเชื่อว่าเจ้าของปุ่มจะยอมกดปุ่มให้ฟรีๆ โดยที่เขาไม่ได้ร่วมรัฐบาลหรือเรียกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีๆนายวิโรจน์บอกว่าเรามี312เสียงงัดกับ424เสียงยังเหนื่อยตอนนี้เหลือแค่141เสียงเจอแค่188เสียงยังหนาวเลยตอนนั้นฝั่ง188เสียงไม่กล้าส่งเสียงเพราะเรามี312เสียงเขาจึงเรียกแบ็คหลังม่านขึ้นมาเติมตอนนี้เขาไม่ส่งเสียงเพราะเจอแค่188เสียงก็ตายแล้ว ส่วนหากจะกลับมายังร่วมงานได้หรือไม่ นายวิโรจน์บอกว่าการทำงานได้กับความรู้สึกที่ไม่สบายใจคนละเรื่องกันเรายังทำงานกันได้ส่วนความไม่สบายใจจะลดไปตามกาลเวลาถ้าอุดมการณ์ยังใกล้เคียงกันก็ทำงานได้กับเพื่อไทยเรายังมองว่าเป็นเพื่อนเราผมไม่ได้คิดไปฝ่ายเดียวถ้าคิดในแง่ดีเราอย่าเอาวาทกรรมมาสาดใส่กันหากจะกลับมาผนึกกำลังกันสู้ประชาชนก็ยินดีแต่อาจจะต้องชี้แจงต่อสาธารณะให้ชัดเจนหากรักๆแล้วประชาชนก็อาจรำคาญได้แต่ถ้ากลับมารวมกันเพราะอะไรประชาชนก็พร้อมจะให้พวกเราเดินหน้า
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ